สวัสดีค่ะสำหรับทริปนี้เราจะเดินทางไปไหว้พระที่ประเทศพม่ากันค่ะ เราจะพาทุกท่านไปสักการะสามมหาบูชาสถาน เจดีย์ชเวดากอง เจดีย์ชเวมอดอ และพระธาตุอินแขวนค่ะ นำทุกท่านสักการะพระนอนตาหวาน และพาสักการะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หลวงพ่อหงาทัตจี ที่สูงเท่ากับตึก 5 ชั้น เราจะเดินทางไปยังเมืองย่างกุ้ง และเมืองหงสาวดี หรือเมืองพะโค ซึ่งในอดีตเป็นเมืองหลวงที่เก่าแก่ที่สุดของมอญโบราณ อายุมากกว่า 400 ปี สักการะพระเทพทันใจที่คนไทยรู้จักกันดี ไหว้ขอพรแล้วก็เอาหน้าผากไปแตะกับนิ้วชี้ของเทพทันใจก็จะสมความปรารถนาที่ขอไว้นำท่านชมเจดีย์โบตาทาวน์สร้างโดยทหารกว่า 1,000 ราย พลาดไม่ได้กับอาหารอร่อยจากเมืองพม่าและกุ้งแม่น้ำตัวโต ตามด้วยที่พักใจกลางเมืองสุดประทับใจทำให้อยากกลับมาที่นี่อีกสักครั้ง พาสักการะเทพกระซิบที่สามารถขอพรได้เพียงข้อเดียวด้วยการไปกระซิบข้างๆหูท่าน ความมหัศจรรย์ของเมืองพม่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ นอกจากความสวยงามของสีทองอร่ามของเจดีย์ชเวดากองและเจดีย์ชเวมอดอแล้ว เรายังพาท่านชมพระราชวังบุเรงนอง ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าโบราณสถานแห่งนี้เป็นที่ประทับของพระเจ้าบุเรงนอง ผู้ที่ได้รับสมญาว่าเป็นผู้ชนะ10ทิศนอกจากนี้ยังมีเจดีย์ใจ๊ปุ่นที่มีพระพุทธรูปปางประทับนั่งทั้ง4ทิศความสนุกของทริปนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นการเดินทางขึ้นสู่พระธาตุอินแขวนด้วยรถบรรทุก6ล้อค่ะและต้องตกตะลึงในความงามแบบไม่สามารถละสายตาไปได้เลย นั่นก็คือก้อนหินแห่งศรัทธาไจทีโย หรือพระธาตุอินแขวน ซึ่งเป็นก้อนหินสีทองขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชันคล้ายกับจะหล่นลงมา แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะหล่นลงมาแต่อย่างใดประทับใจสุดๆไปเลยค่ะ ตามเราไปชมความมหัศจรรย์ที่มีอยู่จริงที่เมืองพม่าได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ เราก็จะออกเดินทางกันอีกแล้วค่ะ เราจะไปไหนกันคะ
ไปทำบุญที่พม่าครับ
ไปทำบุญที่พม่านะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
สำหรับทริปนี้เราออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปยังเมืองย่างกุ้ง ประเทศพม่า ใช้เวลาบินประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาที เราเดินทางด้วยสายการบินเมียนมาแอร์เวย์ก็จะมีอาหารว่างพวกขนมปังให้คนละ1กล่องค่ะ ถึงแล้วค่ะ กรุงย่างกุ้ง ประเทศพม่าค่ะ ครั้งแรกของเราเลยนะคะ ขึ้นรถกันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ เราไปหาของอร่อยทานกันค่ะ เราเริ่มต้นมื้อแรกที่ร้านชาบูชื่อดังของเมืองย่างกุ้งกันก่อนเลยค่ะ ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเลยนะคะ ว่าจะเจออะไรแบบนี้ ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของสดนะคะละลานตาไปหมดเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ตรงนี้ค่ะ ของทอด อะไรบ้าง
ไก่นักเก็ตไก่ทอด ไก่แป้งทอด
เยอะมากอ่ะ คือประทับใจมากเลยนะคะ มื้อแรกของเรานะคะ ที่เมืองพม่าค่ะ อลังแบบนี้ รู้แล้วว่าเราสบายแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ อาหารญี่ปุ่นมาแล้ว มาแล้วค่ะ นี่เลย เอ๊ะ นี่อะไร คุณนะคะ ไอติมค่ะ อันไหนดีเนาะ นี่ดีกว่า perfect หนึ่งถ้วย
มุมนี้ก็จะเป็นน้ำต่างๆนะคะ สีสันสดใสมากมายเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มื้อแรกนะคะ อิ่มสุดๆไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปต่อกันนะคะ เราจะไปไหว้พระกันค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดกันนะจ๊ะ
ผู้ชายที่นี่ก็จะนิยมใส่สโรงเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ เห็นเจ้าหน้าที่ประจำรถไหมคะ และก็คนขับของเราดูดีเลยทีเดียวค่ะ ถึงแล้วค่ะ วัดแรกที่เราจะไปสักการะกัน นั่นก็คือ หลวงพ่อหงาทัตจี หลวงพ่อที่สูงเท่ากับตึก 5 ชั้นค่ะ เดินเข้าไปข้างในกันก่อนเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วเราก็จะรู้สึกถึงความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาของชาวพม่าเป็นอย่างมากเลยค่ะ
โห สวยงามมากค่ะ พระใหญ่นะคะ สวยมาก
หลวงพ่อหงาทัตจี หลวงพ่อที่สูงเท่ากับตึก 5 ชั้น เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่แกะสลักจากหินอ่อน ทรงเครื่องแบบกษัตริย์ และเครื่องทรงก็จะเป็นโลหะ ส่วนเครื่องประกอบด้านหลังจะเป็นไม้แกะสลักทั้งหมด และสลักเป็นลวดลายต่างๆ จำลองแบบมาจากพระพุทธรูปทรงเครื่องสมัยยตนบง
ไหว้พระมาแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ตอนนี้เดินกลับ อาจจะลื่นนิดนึง เขาก็กำลังล้างพื้นกันอยู่นะคะ ลื่นนิดนึง
ตอนนี้เรามาสักการะ
เรามาถึงแล้ว
พระนอนตาหวานที่สวยงามที่สุดในพม่ากันค่ะ พระนอนตาหวานหรือพระพุทธไสยาสน์เจ้าทัดยี เรามาซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนนะคะ
แบงค์สีชมพูได้เลยนะครับ
แดงชมพู ดอกไม้ธูปเทียน 5,000 จาร์ด
5,000 จาร์ดก็ประมาณ 80 บาทไทยค่ะ
โอ้สวยจังเลย
พระพักตร์ได้รูป ขนตางอนยาว ดวงตาเป็นแก้ว เปลือกตาสีฟ้า แต้มสีแดงที่พระโอษฐ์ จีวรพริ้วไหว ราวกับของจริง คนไทยจึงมักเรียกกันว่า พระนอนตาหวาน
เรามาเดินชมบรรยากาศกันค่ะ พระสวยมาก
ที่ปลายสุดพระบาท มีภาพวาดลายธรรมจักรฝ่าพระบาท ลายล้อมด้วยรูปมงคล108ประการ มีจุดถ่ายรูปยอดนิยม อยู่ตรงปลายเท้าของท่าน เพราะว่าจะเห็นและสามารถเก็บรูปท่านได้หมดตั้งแต่หัวจรดเท้าเราเดินทางต่อกันนะคะ เราจะไปสักการะพระเทพทันใจกันค่ะตรงนี้จะเป็นทางเข้านะคะ โอ้โห ดูทางด้านในสิคะ สีเหลืองทองอร่ามอีกแล้วค่ะ ตรงประตูสีทองนี้นะคะ เราก็จะเดินเข้าไปกราบพระบรมสารีริกธาตุกันค่ะ
ด้านในกัน
รูปนี้จะเป็นสร้อยคอทองคำและอัญมณีที่มีคนมาบริจาคกับทางวัด ทางวัดก็จะเอามาเรียงเป็นรูปภาพสวยงามมากเลยค่ะเราจะออกประตูทางขวามือไปสักการะพระเทพทันใจกันค่ะ เทพทันใจจัดได้ว่าเป็นที่พึ่งทางใจของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพนักการเมือง ดารา ศิลปิน นักร้อง หรือคนทั่วๆไปก็จะนับถือกันเป็นจำนวนมากค่ะ เพราะเชื่อกันว่าเมื่อได้ขอพรเกี่ยวกับธุรกิจก็จะได้สมหวังรวดเร็วทันใจค่ะชื่อว่าเทพทันใจจึงเป็นคำที่ติดปากและคนไทยก็เป็นคนตั้ง ซึ่งตามชื่อจริงๆแล้ว ชื่อว่านัทโบโบยีที่ชาวพม่ารู้จักเป็นที่เคารพมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ การสักการะเทพทันใจจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำอยู่ค่ะ ซึ่งเราจะนำของสักการะประกอบไปด้วยมะพร้าว กล้วย ใบชนะ ผ้าคล้องคลอ ร่ม ฉัตรกระดาษ ดอกไม้ พร้อมกับธนบัตรจำนวน2ใบ ให้ม้วนธนบัตรเป็นรูปกรวย สอดไปในมือของเทพทันใจ แล้วก็นำหน้าผากของเราไปแตะชิดที่นิ้วชี้ของเทพทันใจที่ชี้มา พร้อมกับอธิษฐาน ให้อธิษฐานได้เพียงข้อเดียวเท่านั้นถึงจะสำเร็จผล เสร็จแล้วก็นำธนบัตรออกมา เพื่อเก็บไว้เป็นสิริมงคล1ใบค่ะ จากนั้นก็เดินจับรูปปั้นเทพทันใจรอบๆ รวมถึงไปจับไม้เท้าของท่านด้วย แล้วคนทำพิธีจะให้ใบชนะแก่เรา และเราก็นำผ้าไปคล้องคอเทพทันใจ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเจดีย์โบตาทาว ซึ่งเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นโดยนายทหาร 1,000 ราย เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของพม่าค่ะ ตัวเจดีย์ในปัจจุบันนั้นมีความสูงเพียง 40 เมตร สร้างขึ้นใหม่ในปี 2496 หลังจากที่เจดีย์องค์เดิมถูกทำลายไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ทางด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์ มีพระพุทธรูปองค์ทองอร่ามมาก เข้าไปไหว้พระกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามกัน เพื่อไปขอพรเทพกระซิบกันค่ะ เทพกระซิบ นามว่าอามาดอเมีย ตามตำนานกล่าวว่าเป็นธิดาของพญานาคที่เกิดศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า รักษาศีลไม่ยอมกินเนื้อสัตว์ จนเมื่อสิ้นชีวิตไปก็จะกลายเป็นนัด และการขอพรเทพกระซิบต้องเข้าไปกระซิบเบาๆ ห้ามให้คนอื่นได้ยิน การบูชาเทพกระซิบต้องบูชาด้วยน้ำนม ข้าวตอก ดอกไม้ และผลไม้ค่ะ
บรรยากาศแม่กระซิบค่ะ
เราไปทานอาหารไทยที่ร้านต้มยำกุ้ง ซึ่งเจ้าของเป็นคนไทยค่ะ
ต้มยำกุ้ง
เพิ่งได้มา2-3 วันแล้วท่านทูตมาให้เลย ท่านทูตที่มาให้เอง
เนี่ยเจอเจ้าของร้านเลยนะคะ วันนี้เจ้าของร้านมาเองค่ะ
ค่ะ
โอ้โห อยู่นี่มากี่ปีแล้วคะ
22 ปีค่ะ
โอ้โห20 กว่าปี เป็นคนพม่าไปแล้วนะคะตอนนี้
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามื้อนี้มีอะไรบ้าง อาหารเหมือนกับอยู่เมืองไทยเลยนะคะ ถูกปากมากเลย อร่อยมากค่ะ ไฮไลท์อยู่ที่นี่ค่ะ กุ้งแม่น้ำตัวโต ตอนนี้เรามาสักการะพระมหาเจดีย์ชเวดากอง พระเจดีย์ทองคำคู่บ้านคู่เมืองประเทศพม่า อายุกว่า 2,500 ปีค่ะ ชเว แปลว่าทอง ส่วนคำว่าดากอง หรือตะเกิง ก็คือชื่อเดิมของเมืองย่างกุ้ง ดังนั้นเจดีย์ชเวดากอง จึงหมายถึงเจดีย์ทองคำแห่งเมืองดากอง ตอนนี้เราไปไหนกันต่อคะ
เจดีย์ชเวดากองครับ
ไปที่เจดีย์ชเวดากองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินเข้าสู่เจดีย์ชเวดากองค่ะ ตามตำนานเล่าว่าเจดีย์ชเวดากองได้ถูกสร้างขึ้นมากกว่า 2,500 ปีแล้ว และได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวอยู่หลายครั้ง แต่ก็ได้มีการปฏิสังขรณ์ให้อยู่ในสภาพดีและสวยงาม และด้วยแรงศรัทธาของชาวเมียนมาที่มีความเชื่อว่าพระมหาเจดีย์ชเวดากอง เป็นองค์แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชาวเมียนมาจึงนิยมมากราบสักการะพระมหาเจดีย์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต บรรยากาศของบริเวณเจดีย์ชเวดากองนะคะ เราก็จะมาส่งน้ำพระไหว้พระประจำวันเกิดกัน ตอนนี้ก็จะมาเดินชมบรรยากาศรอบๆค่ะ ดูสิคะมีแต่สีทองอร่ามมาก สวยมาก สวยจริงๆค่ะที่นี่ เดินวนรอบนะคะ วันนี้วันอะไรเอ่ย ก็จะเป็นพระประจำวันเกิด ที่จะต้องมาส่งน้ำพระกันนะคะ มาไหว้พระประจำวันเกิดของแต่ละท่าน ก็ต้องเดินหานะคะ รอบหนึ่งอย่างน้อยรอบหนึ่งเนี่ย ไปหาพระประจำวันเกิดของเราค่ะ เจอแล้วนะคะ ก็จะเป็นพระประจำวันเกิดนะคะ ตรงนี้จะเป็นพระประจำวันเกิดวันเสาร์ค่ะ หาเจอแล้วเหมือนกันนะคะ พระประจำวันเกิดวันศุกร์ค่ะ เรามาส่งน้ำพระกันนะคะ คืนนี้เราพักกันที่นี่นะคะ โรงแรมรอยัลเทียนลี่ โรงแรม 5 ดาวในกรุงย่างกุ้งค่ะ ตกแต่งอย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ เราไปห้องพักของเรากันดีกว่าค่ะ ตามทางเดินก็สวยไปซะทุกมุมเลยนะคะ ห้องพักเราอยู่ชั้น 5 ค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ห้องพักคืนแรกของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้าง นี่เลย สุดๆไปเลยค่ะ ห้องพักของเรานะคะ สุดยอดไปเลย เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ อันนี้ก็คือจะเป็นเตียงที่เขาจะนอนคืนนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ ห้องพักคืนนี้
ดีเกินคาดครับ
ดีเกินคาดนะคะ มาพม่าทริปนี้นะคะ สุดๆไปเลยค่ะ อาหาร2มื้อแรกที่เราทานนี้ก็สุดยอดมาก
ดูเตียงด้วยฮะ super king size
สีสวยมาก เตียงใหญ่อะหนาด้วยค่ะ ดูเตียง หนามาก แล้วก็ต้องแถมค่ะ ดูข้างบน ว้าว ฝ้าเพดาน
มาทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารของโรงแรมกันค่ะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางกันนะคะ ห้องอาหารตกแต่งสวยมากเลยแหละค่ะ โรงแรมนี้ก็จะเป็นโรงแรม 5 ดาว ตกแต่งในโทนออกจะอมสีเขียวๆหยกนะคะ อาหารเช้าก็ค่อนข้างเยอะค่ะ จัดเป็นแต่ละมุมไปนะคะ ก็ดูสบายตาสะอาดสะอ้านเลยค่ะ มาดูสิคะตรงนี้มีอะไร โอ้โห น่าทานทุกอย่างเลยค่ะ โรงแรมสวยนะคะ ก็จะเก็บความทรงจำนี้ไว้ค่ะ เรานอนที่นี่1คืนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปต่อกัน แล้วก็จะย้ายโรงแรมกันอีกค่ะ เช้านี้เรามาสักการะพระมหาเจดีย์ชเวมอดอ หรือพระธาตุหมู่เตา เจดีย์ที่เป็น1ใน5สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดแห่งประเทศพม่าค่ะ พระมหาเจดีย์ชเวมอดอ เป็นพระธาตุที่มีความสูงถึง 114 เมตร และเป็นพระธาตุที่สูงตระหง่านที่สุดในประเทศพม่า สูงจนต้องแหงนหน้าจนเมื่อยคอ จึงจะมองเห็นพระธาตุ จึงเป็นเหตุให้แสงแดดที่แผดเผา จนจมูกแสบร้อน ซึ่งคำว่าจมูกร้อนในภาษามอญเรียกกันว่าหมูเต่า ซึ่งเป็นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระธาตุหมูเต่านั่นเองค่ะ เที่ยงแล้วเรามาทานอาหารเที่ยงกันดีกว่าค่ะ มื้อนี้ก็เหมือนอยู่เมืองไทยเลยนะคะ อร่อยทุกจานค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือกุ้งนั่นเองค่ะ
วินแล้วก็แม่น้ำ
ตอนนี้เราออกเดินทางกันแล้วนะคะ เราจะไปพระธาตุอินแขวนกันค่ะ
สมัย
ตรงนี้ก็จะถึงจุดพักรถนะคะ แวะกันสักหน่อยค่ะ
ร้านอาหารริมทางของเราโอ้โห จะออกแนวแกงๆนะคะแถวนี้จะเป็นผัดน้ำมันซะเยอะ เพื่อชีวิตนะคะ ผัดกาแฟ อันนี้นมร้อนค่ะ นมร้อน เดินดูขนมจ้า มีอะไรบ้าง ขนมหลายหลากนะคะให้เลือก เยอะแยะเลย ดูกล่องนี้น่าทานมากค่ะ เราจะเป็นสไตล์เชื่อมๆทั้งหมด โอ้สวยน่าทาน มาดูขนมกันค่ะ ตามที่พักริมทาง ไม่ใช่ที่พักริมทาง ร้านข้างทาง
เราเดินทางไปถึงคิมปูนแคมป์เชิงเขาใจทีโย ซึ่งเป็นจุดสำหรับเปลี่ยนเป็นรถบรรทุก 6 ล้อ ซึ่งเป็นรถประจำเส้นทางชนิดเดียวที่สามารถขึ้นพระธาตุอินแขวนได้ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 35 นาทีค่ะ
เราจะมาถึงที่จุดที่ฝากกระเป๋านะคะ ที่จะมีเขาเรียกว่าลูกหาบคอยหาบขึ้นไปที่พระธาตุอินแขวนให้ค่ะ แต่เราจะไปตัวเปล่านั่งรถ บรรทุกไป นี่ค่ะกำลังขึ้นรถกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในรถ VIP นะคะ เดี๋ยวเราจะไป พระธาตุอินแขวนกันค่ะ
รถแรงมากค่ะ ความบันเทิงเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เรานั่งรถกันมาอย่างลุ้นระทึกเลย ตลอดระยะเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ รถนี้ก็เหมือนจะไม่มีเบรกเลยนะคะ มีแต่คันเร่ง สนุกแล้วก็หวาดเสียวสุดๆค่ะ เรามาถึงที่พักบนพระธาตุอินแขวนกันแล้วค่ะ เท่าที่เห็นนะคะ โรงแรมนี้น่าจะดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ
เราให้เอากระเป๋าผ่านลูกหาบขึ้นมาเห็นแล้วกระเป๋าใบเขียวของดิฉันเอง ตอนนี้กำลังรอเช็คอินเข้าสู่ที่พักนะคะ มาดูบรรยากาศกัน
มาถึงห้องพักของเรากันแล้วล่ะค่ะ โรงแรมจะไม่ได้หรูหราเหมือนที่เมืองย่างกุ้งนะคะ แต่ว่าเน้นที่เรื่องของความสะดวกสบายจากการเดินทางค่ะ บางโรงแรมก็จะมีเป็นห้องพัดลมนะคะ แต่ที่นี่ก็จะมีห้องแอร์ค่ะ ดูวิวหลังห้องพักสิคะ วิวหลักล้านเลยค่ะ พระธาตุอินแขวนเป็นก้อนหินสีทองขนาดใหญ่สูง 5 เมตรครึ่ง ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชันอย่างมินเม คล้ายกับว่าจะหล่นลงมา แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะตกลงมาแต่อย่างใด จึงเป็นความอัศจรรย์ที่เชื่อกันว่า เป็นหินที่พระอินทร์นำมาแขวนเอาไว้ และยังมีเจดีย์ที่สร้างไว้บนก้อนหินที่จำลองให้เป็นพระเกศแก้วจุฬามณี ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีจอ ที่ใครเกิดปีนี้ต้องหาโอกาสไปนมัสการสักครั้งหนึ่งในชีวิต ความเชื่อเกี่ยวกับพระธาตุอินแขวน การได้มานมัสการพระธาตุอินแขวน ก็เหมือนกับได้นมัสการต่อหน้าพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์ และยังเชื่ออีกว่า ถ้าใครได้มานมัสการพระธาตุอินแขวนครบทั้ง3ครั้ง ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ พร้อมทั้งขอสิ่งใดก็จะได้สมดั่งปรารถนาทุกประการ
เดินวนมารอบๆค่ะ สีทองอร่ามสวยมาก ดูสิคะ สวยมากค่ะ พระธาตุอินแขวนนะคะ แห่งเมืองพม่าค่ะ
เดินกลับห้องพักกันค่ะ จะเห็นว่ามีบอดี้การ์ด1คนเป็นชาวพม่าค่ะ ซึ่งคนนี้เราก็จะพบทางด้านบนของพระธาตุอินแขวน ซึ่งก็จะมีหลายๆคนมาแนะนำตัวนะคะ เราถูกใจคนไหนก็เลือกคนนั้นค่ะ เขาก็จะพาเราไปสักการะ บางคนก็ถ่ายรูปเก่ง เขาก็จะบอกมุมให้เราไปถ่ายรูป ก็จะได้รูปสวยๆกลับมาค่ะ เราก็อาจจะมอบสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับเขาเป็นการตอบแทนค่ะ ตอนนี้เราเดินกลับมาที่โรงแรม เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเย็นกันค่ะ ห้องอาหารของโรงแรมค่ะ เดี๋ยวในมื้อเช้าเราก็ทานที่นี่อีกเช่นเดียวกันนะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นอาหารที่ทานง่ายๆ ผัดผักไข่เจียว ยำปลากระป๋อง และที่ขาดไม่ได้มีกุ้งอีกแล้วล่ะค่ะ
พาเดินชมอาหารเช้าโรงแรมวันนี้ดีกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นมุมกาแฟ นี่จ้ะ มุมกาแฟและอาหารเช้า ดูสิ สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ เราตื่นกันตอนตี 4ค่ะ แล้วก็มารับประทานอาหาร และเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปในเมืองกันค่ะ มาดูเลยคะวันนี้
ดูทะเลหมอก
ตรงไหนเอ่ย นู่น
เห็นไหมครับ
นู่น ตรงขาวๆตรงนู้น
ทะเลหมอก
ทะเลหมอก
เดินกลับไปขึ้นรถเพื่อลงไปด้านล่างกันค่ะ
เรามาดูวิถีชีวิตนะคะ น่าทานมาก นี่ก็เป็นเสื้อผ้า
รถมาจอดรอผู้โดยสารแล้วค่ะ เราไปขึ้นรถกันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกันค่ะ ก็จะนั่งรถกลับนะคะ เป็นยังไงบ้าง
เรากำลังจะไปอนุสาวรีย์ครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวกันต่อค่ะ
รอบนี้ขอนั่งหลังสุดนะคะ อยากรู้ว่าจะสนุกยังไงค่ะ เรากลับมาแวะที่จุดพักรถริมทางอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในขากลับค่ะ
มาเป็นปั้นๆ กุ้ง นี่จะเป็นกะปิ ข้าวแกง ข้าวแกงที่นี่นะคะ ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ
ซื้อกาแฟเย็นขนมจีบ จ่ายตังค์ด้วย ไม่มีตังค์
เรามาตักบาตรที่วัดไจ๊ก์คัดไวกันค่ะ วัดนี้คือสถานศึกษาพระธรรมของพระสงฆ์ในเมืองหงสาวดี มีพระสงฆ์จำนวนมาก นักท่องเที่ยวและศาสนิกชน สามารถตักบาตรข้าวสวย และสิ่งของจำเป็นในเวลาฉันเพลได้ และสามารถถวายปัจจัยเพื่อทำบุญข้าวสารได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาถึงมื้อเที่ยงของเรากันบ้างค่ะ ไม่ต้องบรรยายเลย อิ่มอร่อยแน่นอน เราจะตั้งใจเป็นพิเศษเมื่อถึงมื้ออาหารค่ะ และที่สำคัญมีกุ้งแม่น้ำอีกแล้วค่ะ เรามาชมพระราชวังบุเรงนอง ซึ่งเริ่มขุดค้นและบูรณปฏิสังขรณ์เมื่อปี 2533 จากซากปรักหักพังที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ทำให้สันนิษฐานได้ว่าโบราณสถานแห่งนี้เป็นที่ประทับของพระเจ้าบุเรงนอง ท่านที่ได้รับสมญานามว่าเป็นผู้ชนะ10ทิศ และเป็นที่ประทับของพระสุพรรณกัลยา และสมเด็จพระนเรศวร ครั้งต้องตกเป็นเชลยศึกเมื่อต้องเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่า ปัจจุบันพระราชวังแห่งนี้ได้เหลือแต่เพียงร่องรอยทางประวัติศาสตร์ และถูกสร้างจำลองพระราชวัง และตำหนักต่างๆขึ้นมาใหม่ โดยอ้างอิงจากพงศาวดาร
ตอนนี้เราก็มาไหว้พระกันอีกที่หนึ่งนะคะ
เจดีย์ใจ๊ปุ่น มีพระพุทธรูปปางประทับนั่งโดยรอบทั้ง4ทิศสูง 30 เมตร เล่ากันว่าสร้างโดยสตรี4พี่น้องที่มีพุทธศรัทธาสูงส่ง และต่างให้สัตยาบันว่าจะรักษาพรหมจรรย์ไว้ชั่วชีวิต สำหรับทริปพม่าในครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นทริปที่อิ่มบุญอิ่มใจ ได้เห็นถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าของชาวพม่า และได้เห็นถึงธรรมชาติอันสวยงาม และวัฒนธรรมต่างๆที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ และที่สำคัญอาหารอร่อยมากค่ะ อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ อยากให้มาชมความสวยงามและความมหัศจรรย์ของเมืองพม่ากันค่ะ